อาหารกินเล่นนะคะของคนเนเธอร์แลนด์ ข้างในมันก็จะเป็นเนื้อบดเนื้อเปื่อยที่เขาเอายัดเข้าไปนะคะ ส่วนข้างนอกไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ มันจะกรอบกรอบ กรอบนอกนุ่มใน คนเนเธอร์แลนด์ชอบกินนะคะ ข้างในนี่จะร้อนมาก น่ากินไหมล่ะ น่ากินไหมล่ะ ไข่ใครหายมาเอาที่นี่เด้อ